ทุกขั้นเก่งอยู่แล้วแต่เขาบมดึงออกมาใส่เนาะนั่นแหละแสงร้อนมากว่าทุกข่านแสงร้อนจะเคยจะัาข้าสึกแสงร้อนจากโบเก่งบ่ไรแต่มันอยู่ในใต้ที่สำเนึกเขามันจะดึงเขาไว้ตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นเขาจึงดึงมันออกมาบอกกับตัวเองทุกขัานกูต้องสําเร็จต้องทําได้พวกทุกคนทาได้ขาต้องทาได้ไบนนั่นแหละโอ้ยแสงร้อนอ่ะ แปลว่ามือนี่หนักดีจากที่สุดๆเลยในชีวิตสาวนาคนหนึ่งมายืนอยู่ในได้ในเวทีแห่งอลังการแห่งนี้นะเสียงร้อนดังๆทุกๆท่านจะได้ขึ้นมาเหมือนกันให้เฮายืนมั่นในระบบเลยเด้อะอันนี้เนะาะนอก่านี้แสงน้องก็ขอขอบใจนะ้ำทุกๆุกท่านขอขอบใจน,น้ำบริษัทขอขอบใจน้ำโคตร,ขอขอตรที่แสนดีที่ให้คัมซีเนี่ยตลอดเส้นทาง ทีมงานจับสายงานเขาพี่มี่วาวรห่วงแหงห่วงใหญ่พากันไปเห็นเป้าหมายได้เนาะในทงหนึงเดื่ยนเดือนเดีอนเดีอยนหกเดนฮกต่อเดีอยนเกจเนาะคือองค์กรเขาเกิดขึ้นหลายในวันนั้นหายกระโทหาเลเซงร์อนมาซ่วน